ดูงานเราอะมา1 ปี แต่ว่าเขาต้องมานั่งรองานของเราอีก 3 เดือน เห็นผมครั้งแรกดูจากประเทศสเปนพี่ดารณีพร้อมที่จะกลับมาอยู่เมืองไทย ผมก็คุยกับพี่ดารณีถ้ากลับมาอยู่เมืองไทยฉันต้องสั่งตู้กับข้าวเธอให้ได้ พี่ตั้งใจจะสั่งตู้กับข้าวของคุณเลย ไม่สั่งเจ้าอื่นเลย ผมก็ถามว่าทำไมพี่ดูน้องมา1 ปีนะคะพี่มีความตั้งใจติดตามเรื่องราวของน้องมาดูน้องทุกคลิป การใส่ใจของงานตู้กับข้าวมีความหมายกับพี่เขาเหมือนคิดถึงตอนที่พี่เขาเป็นเด็ก เราแล้วก็สะเทือนใจอยู่ที่บ้านจนเวลาเปิดตู้กับข้าวมาก็จะมีน้ำปลาพริกอยู่ถ้วยหนึ่งกลับมาจากโรงเรียนพี่ดานีก็ถ้าไม่ทอดไข่ก็ต้มไข่มีแค่นี้ความกระตือรือร้นการผลักดันตัวเองพอมีสตุ้งสตังอย่างทุกวันนี้นะตอนนี้พี่ดารณีทำเบเกอรี่อร่อยมากไปส่งพี่ดารณีที่บ้านนะครับเตรียมชีสเค้กไว้ผมปอนด์หนึ่งนะครับเตรียมคุกกี้ไว้ผมอีก10 ชิ้นเหมือนผมทำงานศิลปะ1ชิ้นส่วนพี่เขาทำเบเกอรี่ก็เป็นงานศิลปะอีกหนึ่งแขนงเหมือนกันมันไม่ได้ใช้แค่มือทำนะครับพี่ดารณีและทั้งผมใช้ใจทำเข้าไปด้วยพี่ดารณีเขาไม่เคยตามผมรอจนกว่าชิ้นงานเสร็จแล้วผมติดต่อพี่เขาไปเพราะว่าพี่รู้สึกว่าถ้าคนทำเขามีความสุขมากพอชิ้นงานของเขาก็จะออกมาสวยงามมากหลังจากที่ผมเข้ามาทำ TikTok ปีเกือบ2 ปีผมได้มิตรรักที่น่ารักแบบนี้เยอะมาก สิ่งที่ภูมิใจก็คือพอชิ้นงานไปถึงมือเจ้าของอะทุกคนยิ้มทุกคนมีความสุขส่วนสามีของพี่ดารณีเขารอตู้ใบนี้ไปตั้งตรงนั้นเขาจะเอาถ้วยอันนั้นไปวางไว้บนหลังตู้เขาเก็บไว้ในห้องนอนตลอด3 เดือนที่รอคอยตู้กับข้าวนะครับพอเอามาวางปุ๊บเขาก็ <sighs> โอเค mission complete ตั้งใจเลยมองภาพออกถ้าได้ตู้นี้มาปุ๊บเขาจะเอาอะไรมาวางไว้บนหลังตู้นี้บ้างดีใจครับคุยกันรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งครับเขาเป็นฝรั่งก็โอเคอะงานศิลปะที่เป็นทองแดงอะผมไม่มั่นใจนะอันนั้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นทองแดงหรือเป็นทองเหลืองแต่ว่ามันข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากสเปนเลยนะเพื่อนๆแกแบกมาด้วยเนี่ยแสดงว่ารักมากนะครับดีใจด้วยแล้วกันกับพี่ดารณีนะครับสิ้นสุดการรอคอยสักทีนะพี่นะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูคลิปต่อไปแล้วกันยิ่งกว่านี้อีก